ใครจะคิดนะครับว่าโรงพยาบาลบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก แต่เขามีพละกำลังมหาศาลมากๆนะครับในการขับเคลื่อนจนเป็นโรงพยาบาลต้นแบบ ในโครงการการตรวจทางห้องปฏิบัติการอย่างสมเหตุผล Rational Lab Use หรือว่า RLU นั่นเองครับ
ก็โรงพยาบาลบ้านเหลื่อมเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็กครับก็เป็นจุดเริ่มต้นในการดำเนินงานของเราคือเรามีความมุ่งมั่นในการที่จะยกระดับกระบวนการรักษาผู้ป่วยให้มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็มีความปลอดภัย ซึ่งในจุดนี้นะครับก็ต้องมีทีมที่สร้างความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลห้องปฏิบัติการนะครับที่จะค้นหาแล้วก็ดักจับในการส่งตรวจที่ต่ำเกินไป หรือว่าการส่งตรวจที่เกินความจำเป็น ด้วยความที่เป็นเล็กครับส่วนหนึ่งคนคนเราต้องต้องอาศัยพลังในการทำงานค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับออกแรงเยอะขึ้น เพราะว่ามีคนทรัพยากรที่มีอย่างจำกัด โดยมีทีมแพทย์เป็นเป็นหัวหน้าทีมเป็น leader ในการกระบวนการออกแบบดีไซน์งาน แล้วก็มีสหวิชาชีพมาร่วมในการทำงานร่วมกันครับ
ก็จะมีปัญหาหลักๆด้วยกัน สอง ข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือการสั่งแลบที่น้อยเกินไปครับ กล่าวคือในผู้ป่วยบางรายที่ได้รับการตรวจแลบน้อยเกินกว่าปกติทำให้เราไม่สามารถติดตามการดำเนินโรคได้อย่างชัดเจนทำให้บางทีการรักษาเพิ่มเติมที่ควรจะทำในผู้ป่วยนั้นทำได้ล่าช้า ส่งผลให้เกิดผลเสียกับผู้ป่วยโดยตรงครับ ส่วนในกรณีที่ สอง คือการสั่งแลบที่มากเกินไปเกินความจำเป็น การสั่งแลบที่ติดกันมากเกินไปอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงผลของการรักษาทำให้ส่งผลเสียต่อผู้ป่วยได้เช่นกันครับ
เราได้มีการนำข้อมูลนะครับจากฐานระบบข้อมูลของโรงพยาบาลนะครับในระบบ ฮอต เอ็กซ์ พี นะครับมาวิเคราะห์ในกรณีที่มีการสั่งตรวจรายการที่สั่งตรวจที่มากเกินไปนะครับแล้วก็มีมูลค่าการใช้จ่ายที่สูงนะครับนำมาวิเคราะห์ผ่านสหวิชาชีพครับแล้วก็ได้มากำหนดมาตรการครับเพื่อทำการลดปัญหานะครับการที่สั่งตรวจมากเกินไปนะครับแล้วก็เพิ่มนะครับผู้ป่วยนะครับให้ได้รับการตรวจที่เข้าถึงระบบบริการที่มากขึ้นนะครับผม
ความยั่งยืนในการขับเคลื่อนนโยบายนี้ต้องเกิดจากความเข้าใจของทีมในองค์กรนั้นๆนะครับ ก็ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วก็หลักการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง มองถึงกระบวนการดูแลผู้ป่วยที่มีความปลอดภัยเหมาะสม ก็เชื่อว่านโยบายนี้ก็สามารถขับเคลื่อนแล้วก็มีความยั่งยืนไปทั่วทุกโรงพยาบาลในโรงในประเทศไทยได้ครับ
การเดินหน้าโครงการ RLU Hospital นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ เกิดความคุ้มค่าต่อโรงพยาบาล แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือต่อผู้ป่วยนะครับ ที่จะได้รับการตรวจวินิจฉัย และการรักษาโรคอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ